สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์แรกอ่านแล้วเศร้า โพสต์แรกโตโน่ ภาคิน หลังพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดา เปิดโพสต์แรกโตโน่ ภาคินนับตั้งแต่ข่าวคราวของแตงโมที่ตกน้ำสูญหาย แตงโมนิดาจนถึงพิธีไว้อาลัย พร้อมแคปชั่น ชวนสงสาร เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับพิธีไว้อาลัย แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์วันที่ 3 วันสุดท้าย ณ คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ เขตสะพานสูง ที่มิตรรักเพื่อนในวงการและนอกวงการของแตงโม ต่างตบเท้าเข้ามาไว้อาลัยให้เธอเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเบิร์ตแฟนแตงโมก็ทำหน้าที่ต้อนรับแขกได้ดี นอกจากนี้ยังมีนาทีที่เบิร์ตเข้าไปสวมกอดโตโน่อดีตคนรักแตงโม ซึ่งถือเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก ล่าสุดทางโตโน่ ภาคินได้กลับมาลุยงานต่ออีกครั้ง หลังไปร่วมพิธีไว้อาลัยอดีตคนรักแตงโมนิดา เมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมา โดยตอนนี้โตโน่กำลังลุยซ้อมขี่ม้า เพื่อผลงานละครเรื่องใหม่ วิวาฟ้าแลบ ทางช่องวัน 31 ที่ประกบกับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ โดยล่าสุดเจ้าตัวลงภาพขณะกำลังซ้อมขี่ม้า พร้อมแคปชั่น เหนื่อยไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ ร้อนใช่ไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เจ็บปวดมากไหม เพื่อน อดทนหน่อยนะ เรายังต้องฝึกกันต่อ #ปีศาจ ซึ่งโพสต์นี้ถือว่าเป็นโพสต์แรกในอินสตาแกรมของโตโน่ นับตั้งแต่ข่าวคราวของแตงโมที่ตกน้ำสูญหาย และต่อมาพบร่างไร้วิญญาณ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ